เราอยากให้คุณผู้ชมมาช่วยกันนะคะดูรูปพรรณสันฐานของคนร้ายรายนี้กันหน่อยเราจะเปิดให้เห็นถึงรูปลักษณ์ภายนอกเลยนะใครคุ้นเนี่ยต้องเข้าไปช่วยกันแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจที่อุทัยธานีกันหน่อยเพราะว่าชายคนนี้ค่ะเขาเป็นคนร้ายเป็นคนร้ายที่ไปตระเวนลักขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาลตามแต่ละร้านเนี่ยกว่าหกร้อยใบถือว่าเยอะทีเดียว
ครับ อืม โอ้โหขโมยหวยไปหกร้อยใบ
อืม ใช่หกร้อยใบนะคุณผู้ชมทำให้มูลค่าความเสียหายครั้งนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนบาทค่ะ โจรย่ามแดงรายนี้เป็นชายอายุราวๆห้าสิบปีสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวเข้มค่ะกางเกงขายาวสะพายย่ามแดงเข้ามาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะคะคุณผู้ชมทำทีเนี่ยเข้ามาเหมือนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในหลายร้าน
อืม
แล้วก็ในหลายพื้นที่ที่จังหวัดอุทัยธานีด้วยค่ะ
ครับเนี่ยจังหวะนี้เห็นไหมทำเป็นเลือกหวยนะทำเป็นเลือกสลากมือนี่ถือเหมือนจะเป็นกระเป๋าตังค์นะทำเป็นหยิบเงินด้วยนะเหมือนกำลังจะซื้อแล้วแล้วดูจังหวะนี้นะคุณผู้ชม
อืม อ่า
เอามือเข้าไปหยิบไปแกะนะฮะแกะสลากออกจากแผงนี่หยิบปุ๊บทำยังไงอ้าว
อ้าวใส่กระเป๋าตังค์ไปเลยแบบนี้นะคะ คือจังหวะเนี้ย
<laughs> เนียนมากเลยเนาะ
เนียนเนียนจริงๆแล้วเขาก็ใช้จังหวะที่คนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาเผลอพอเห็นปั๊บหยิบปุ๊บใส่กระเป๋าตังค์เรียบร้อยเหมือนที่คุณแบงค์อธิบายไปเมื่อสักครู่หลังจากเกิดเหตุผู้ค้าสลากก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักหนองฉางแล้วนะคะโดยผู้ค้าสลากรายหนึ่งเนี่ยเขาก็เปิดร้านโชห่วยแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายทำทีมาซื้อของพอสบโอกาสก็ลงมืออยากจะเตือนภัยแล้วก็วิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยหน่อยช่วยติดตามหาตัวโจรย่ามแดงรายนี้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าตอนนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ค้าสลากในหลายพื้นที่ทีเดียว
แบบจับได้อะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่ร้านอื่นอีกจ้ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มแบบ
เริ่มเริ่มเริ่มไปหลายพื้นที่แล้วตอนแรกก็แค่ในตลาดหนองฉางแต่ในตลาดหนองฉางนี่หลายร้านแล้วเห็นเห็นเขาพูดกันว่าหลายร้านนะแต่ตอนนี้เริ่มไปทุ่งนาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ เริ่มไปที่ทุ่งนา
ก็ตอนก็ไปแจ้งความแล้วอะไรแล้วใช่ไหมคะ
แจ้งความแล้วอายัดหมายเลขที่เขาขโมยไปแล้ว
คุณผู้ชมคะอย่างที่เราบอกไปว่าโจรย่ามแดงรายนี้เขาก่อเหตุในหลายพื้นที่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะถามว่าก่อเหตุที่ไหนบ้างอยู่ตรงหน้าจอเลยค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมไปที่สลากไปที่แผงสลากเยื้องกับร้านจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรแล้วก็ขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาลไปเป็นเลขชุดสองใบหายไปสามชุดรวมทั้งหมดหกใบนะคะที่หายไปยังไม่พอวันเดียวกันค่ะคุณผู้ชมไปที่ร้านเอโชห่วยอยู่ตรงข้ามกับตลาดสดหนองฉางขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขเดี่ยวแล้วก็เลขชุดหายไปหกสิบใบ แล้วก็ไปที่ร้านนี้อีกค่ะคุณผู้ชมร้านนกเขาได้เลขเดี่ยวไปนะคะขโมยเลขชุดกว่าสามร้อยใบส่วนวันที่สิบเอ็ดมีนาคมค่ะไปต่อค่ะไปก่อเหตุต่อที่แผงสลากตลาดทุ่งนาอำเภอหนองฉางได้สลากกว่าสองร้อยใบสำหรับโจรแสบรายนี้ก่อเหตุแล้วในสองตำบลได้สลากไปกว่าหกร้อยใบมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้เกือบเกือบหนึ่งแสนบาทนะคะ
โอ้โห ครับ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกขโมยไปเขาบอกว่าเดือดร้อนนะ
อืม
ขโมยไปไม่ใช่ใบสองใบนี่ขโมยไปหลายใบเลยนะคะใครที่จำรูปพรรณสันฐานคนร้ายรายนี้ได้เข้ามาแจ้งเบาะแสกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาเดือดร้อนจริงๆ
อืม ครับโหขโมยไปเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่อุทัยธานีนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดเคยเห็นชายแบบนี้หรือว่าจู่ๆมีคนมาขายสลากกินแบ่งให้คุณบอกว่าราคาถูกๆให้เลยอันเนี้ยแบบแปดสิบ
อ่า
เจ็ดสิบอะไรก็ว่ากันไปแต่ขายให้ราคาถูกระวังให้ดีๆนะฮะเดี๋ยวจะรับของโจรนะเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องยาวเลยนะฮะเขาขโมยมาไปขายต่ออย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ่า อืม ค่ะอาจจะเป็นมิจฉาชีพ ใช่ต้องระมัดระวังแล้วก็ฉุกใจคิดนิดนึงนะคะคุณผู้ชมอ่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ
ครับ